คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณบอลมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณบอลที่เกิดขึ้นในช่วงที่ตามไปดูแลนายครับที่ต่างจังหวัดและก็ต้องเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งทำให้ได้เจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ฮะเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาคุณบอลมาพร้อมกับเรื่องของโรงแรมห้องแถวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ห้ากันเลยครับสวัสดีครับคุณบอล
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ครับผมคุณบอลตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าสนามบินน้ำครับผม
อยู่แถวแถวสนามบินน้ำนนทบุรีปากเกร็ด
ใช่ครับ
อ่านะฮะคุณบอลกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังครับผมครั้งแรกเลยครับ
และปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
ประจำครับแต่ว่าผมจะฟังเป็นย้อนหลัง
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังเนาะ
อ่าประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคทีนี้เนี่ยมาว่ากันถึงประสบการณ์ที่คุณบอลจะมาเล่าให้พวกเราฟังย้อนกลับไปเมื่อสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณบอลต้องไปดูแลนายแล้วก็ต้องเข้าไปพักที่โรงแรมที่หนึ่งซึ่งเราจะไม่ระบุชื่อโรงแรมแล้วก็สถานที่ตั้งเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ตั้งชื่อมาน่าสนใจครับโรงแรมห้องแถวไปเจออะไรมาเรื่องนี้คุณบอล
ครับคือต้องเท้าความก่อนนะครับอ่าตอนนั้นน่ะผมทำงานเป็นคนติดตามนายเป็นนักการเมืองอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
และทีเนี้ยผมจะมีจริงๆผมมีเรื่องเล่าสตอรี่อยู่หลายเรื่องแต่ว่าผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่า
อืม
มันน่ากลัวน้อยที่สุด
อืมโอ้โห
<laughs> ประมาณเนี้ยฮะ
คือต้องค่อยๆไล่ระดับความน่ากลัวขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เออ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 มามามา
ครับ
ครับ
ครับอ่าเมื่อตอนนั้นผม จะมีทีมงานอยู่สามคนก็จะมี คนขับรถคนหนึ่ง
ครับ
อ่าชื่อน้องหมู
อืม
นะครับแล้วก็จะมีอ่า อีกคนหนึ่งเป็นคนขับรถสองคนแหละครับก็จะเปลี่ยนกันขับกับพี่เอ
อืม
ส่วนตัวผมน่ะจะเป็นอ่าคนติดตัวนายเลยนั่งข้างๆกันนะไปไหนมาไหนก็อยู่ติดตัวตลอดอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
อ่าแล้วก็ พอวันนั้นน่ะมีงานหนึ่ง
ครับ
อ่าแต่แต่ผมจะอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างนะ
อืม
อ่าฮะ แล้วก็วันนั้นน่ะมีงานงานหนึ่งที่ทางจังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกดีกว่า
ครับครับ
ครับแล้วก็ ต้องมาประชุมกันผมก็เริ่มเดินทางออกประมาณสัก ตีสามครึ่ง
อืม
ของวันนั้น
อืม
อ่าเดินทางมา จนถึงจังหวัดเนี้ย
ครับ
ช่วงเย็น อ่าฮะ พอถึงเสร็จปุ๊บก็แวะไปส่งนายที่โรงแรม
ครับ
อ่าแล้วก็ ตอนไปถึงที่โรงแรมที่เขาจะประชุมกันนะฮะเขาก็บอกผมว่าเฮ้ยบอลเดี๋ยวเที่ยงคืนนะ
อืม อืม
พี่ประชุมประชุมเสร็จแล้วเดี๋ยวเองมารับพี่ตรงนี้นะหน้าโรงแรมตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ผมก็อ๋อโอเคได้ครับเสร็จสับรับคำเรียบร้อยผมก็ ออกมา
อืม
หาโรงแรมกันแต่จังหวัดนั้นน่ะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวแล้วมันค่าโรงแรมมันค่อนข้างสูงผมเลยวนวนหาโทษทีนะครับผมตื่นเต้น
ครับ ครับ
อ่ะแล้วทีเนี้ยผมก็เลยวนหา
อืม
ไปถามโรงแรมนั้นโรงแรมนี้มันก็มันก็มีราคาแพงหมด
ครับ
จนพักใหญ่ๆครับประมาณหกโมงเย็น
อืม
ก็ไปเจอโรงแรมเนี้ย สภาพเนี่ยจะเป็น ก็คือใหม่เลยข้างนอกเนี่ยเป็นสีสันสดใส
อืม อืม
มันก็โอเคครับผมก็เลย อ่ะหมูเดี๋ยวลงไปถามให้พี่หน่อยสิมันประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อเราเราต้องไปหาโรงแรมพักเอง
เจ้าหมูเขาก็ ใช่ครับก็คือรอเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันหกโมงเย็นแล้วผมไม่อยากไปโตเตโตเตรอเพื่อกว่าจะเที่ยงคืนอะไรเงี้ยมันมันนาน
อืม อืม อ่าอ่า
และด้วยเราเดินทางมาไกลแล้วมันเหนื่อย ก็เลย
อ่า
หาที่พักให้คนขับเขานอนเราก็จะได้พักด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่า
อ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเจอโรงแรมเนี่ยฮะ มันจะเป็น อ่าเดี๋ยวเสร็จปุ๊บไอ้หมูไอ้เจ้าหมูก็ลงไปเขาก็สักแป๊บนึงเขาก็เดินกลับมาบอก เออพี่บอลโอเคนะ โรงแรมนี้โอเคเท่าไหร่หมูหกร้อยบาทอะไรประมาณนี้ฮะ
อ่า
เฮ้ยหกร้อยเอาเลยผมบอกหกร้อยเอาเลยเดี๋ยวเรานอนกันสามคน
ครับ
เปิดไว้ห้องหนึ่ง สภาพโรงแรมเนี่ยมันจะเป็น ห้องแถวติดติดกันนะครับ
อืม อืม
อ่าครับห้องแถวเป็นติดติดกันแล้วมีต้นไม้บังข้างหน้าหน่อยนึง
ชั้นเดียวยาวๆถูกไหม
ก็เลยไปได้ห้อง ใช่ครับใช่ใช่ยาวๆเลย
อ่าอ่าอ่า ครับ
นะครับ อ่าผมก็ไปได้ห้องที่สี่
อ่า
ก็เลยเข้าไปจัดแจงเก็บกระโปรงกระเป๋าอะไรเรียบร้อยก็ออกไปทานข้าวอะไรกัน
อ่า
กลับมาประมาณสักทุ่มกว่าๆ ก็ อาบลงอาบน้ำอะไรกัน ผมอาบก่อนแล้วก็ออกมานั่งดูทีวีกับเจ้าหมูเจ้าหมูอาบทีหลังแล้วก็ออกมาแต่ทีเนี้ยตอนพี่เอเขาอาบ ผมก็นอนดูทีวีอยู่กับเจ้าหมู
อืม
สักพักหนึ่งอะแก แกตะโกนออกมาจากห้องน้ำครับ
อืม
บอกว่าทำไมมีอะไรอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะฮะ ผมก็นึกว่าแกหูแว่วก็ไม่ได้ตอบอะไรไปครับก็ดูทีวีไป
ครับ
เสร็จปุ๊บอีกประมาณแป๊บเดียวแกก็ ทักมาเหมือนแบบเหมือนอารมณ์รำคาญนะครับตะคอกหน่อยแบบทำไมมีอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
ผมก็เลย ตะโกนกลับไปบอกไม่มีอะไรพี่
อืม
เขาก็อาบน้ำแล้วก็เรื่องจบแกก็ออกมา ออกมาจากห้องน้ำก็ไม่ได้คุยอะไรกันต่อ
ครับ
ทีนี้ก็เสร็จภารกิจอะไรปุ๊บก็ตอนนั้นประมาณสักสองทุ่มครึ่งสามทุ่มละก็เตรียมตัวนอนกันละแต่ก่อนนอนผมจะบอกกับ
อืม
ทุกคนบอกว่าเฮ้ยห้าทุ่มครึ่งต้องตื่นนะเดี๋ยวเที่ยงคืนต้องถึงถึงที่นู่นละ
อืม ครับ
เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องรอเราอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
ก็นอนกัน อ่า นอนไปได้พักหนึ่งพักใหญ่ๆแล้วครับ
ครับ
ด้วยความที่มันเหนื่อยเนาะเดินทางมาไกล
อืม
ก็ ก็คือหลับลึกกันเลย
อืม
แต่แต่ไฟห้องน้ำอ่ะมันจะมีสลัวสลัวก็คือนึกสภาพห้องน้ำอะครับไอ้นึกสภาพห้องนะครับ
อืม ครับ
พอเดินเข้ามามันก็จะมีห้องน้ำขวามือใช่ไหมฮะ
อา
ห้องน้ำขวามือแล้วมันจะเป็นช่องเข้าเล็กๆอะครับ
ครับ
อ่าแล้วมันก็จะเป็นเดินทะลุไปแล้วจะเป็นเตียงเลย
อืม
อ่าห้องนั้นก็จะมีเตียงหนึ่งเตียงใหญ่แล้วก็จะมีโซฟาสีแดงยาวๆ
ครับ
ข้างๆฝา ผมก็อ่ะโอเคด้วยความที่เป็นเป็นหัวหน้าเขาอีกทีผมว่าอ่ะเดี๋ยวไปนอนกันบนเตียงแล้วกันเดี๋ยวผมจะนอนตรงโซฟาแดง
อืม อืม
นอนกันได้พักใหญ่แล้วฮะทีเนี้ย นอนได้สัก พักใหญ่ๆแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบนอนตะแคง
อืม
ผมก็ตะแคงข้างขวา
ครับ
อยู่ดีๆครับ
อา
ความรู้สึกนะมีมือมาจับมือผม
อา
ผมก็ ทีแรกผมนึกว่ามือพวกนั้นน่ะพวกที่อยู่บนเตียงเขา พาดมาทางนี้หรือเปล่า
ครับ
แต่ก็คือจับมือเลยนะผมก็สะบัดออก สะบัดออกเสร็จปุ๊บผมนอนไป
ครับ
อีกแป๊บหนึ่ง ก็มาจับอีก จับอีกเสร็จปุ๊บทีนี้ผมเริ่มรู้สึกตัวเริ่มรำคาญแล้วผมก็สะบัดมือออกแล้วผมก็นอนหงาย
ครับ
นอนหงายได้สัก ไม่น่าจะเกินห้านาทีครับ
อืม
อยู่ดีๆพี่แจ็ค
อืม
มีสองมือครับ
อืม
มากุมตรงหัวไหล่แล้วเขย่าตัวผมครับ
อ้อๆๆๆ
แล้วเป็นเสียงผู้หญิงอ่ะ
อา
พี่คะ
อือเออ
พี่คะ ตื่นได้แล้ว
เออ
ผมว่าด้วยความที่ผมหลับลึกอะฮะแต่มันแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วนะตอนนั้น
ครับ
ผมก็ปัดมือออกแล้วผมก็นอนต่อ
อา
แล้วก็มาอีกรอบสอง เขย่าแรงขึ้นพี่คะ
อือเออ
พี่คะ ตื่นได้แล้วและเสียงมันเย็นนะพี่แจ๊ค
ครับ
ผมก็เอาละไม่ใช่ละ ต้องมีคนปลุกเราละผมก็ลืมตามันตามันปื้อๆครับ
ครับ
ภาพที่เห็นตรงหน้าคือผู้หญิงอ่ะ มายืนข้างขาผมอ่ะ
อา
เป็นผู้หญิงใส่กางเกงขาสั้น
ครับ
กางเกงยีนขาสั้น
อา
เสื้อสีขาวรัดรูป ผมปะบ่าผมประมาณบ่าเนี่ยนะฮะหน้าตาสวยนะ
ครับ อา
เขาก็ยืนแล้วทีเนี้ยเขาก้มหน้าลงมาเขย่าตัวผมอีกอ่ะ
อา
พี่คะพี่คะตื่นได้แล้ว
อา
ผมก็ลุกขึ้นมาทีนี้คือด้วยความที่มันงัวเงีย พอเขาปลุกผมเสร็จปุ๊บเขาก็เดินหันหลังเลยนะหันหลังปุ๊บแล้วก็เดิน
อา
เดินไปผมก็ลุกตามผมก็ด้วยความที่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรผมถึงลุกตามเข้าไป
ๆครับ
ผมลุกแล้วก็เดินตามไปเขาก็เดินไปตรงช่องที่ต้องเป็นประตูใช่ไหมฮะ
อา ครับ
เขาเดินทะลุประตูไปแล้วผมห่างกับเขาอะแค่
อา
แค่ประมาณสัก ประมาณศอกนึงเองผมเดินตามตามตามเขาเดินทะลุประตูออกไปเลยแล้วผมเดินชนประตูปึ้งแล้วผมหงายหลัง
ครับ อ้อ เฮ้ย
ทีนี้ผมตื่นเลย
ครับ
ผมเปิดประตูออกไปเปิดประตูออกไปแล้วไปดูอ่ะ
ครับ
มันไม่มีใครเลยพี่แจ๊ค
ครับ
ทีนี้ผมเอาแล้ว
อา
ยุ่งแล้วทีเนี้ย ผมก็ปิดประตูมาปลุก ปลุกทุกคนปลุกทุกคนบอกเฮ้ยไปได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วไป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 เก็บของเก็บอะไรเงี้ย
อา อา
ก็เก็บของกันขึ้นมา
ครับ
แล้วทีเนี้ยรถตู้ที่ผมใช้ตอนนั้นน่ะมันเป็นไอตัว Volkswagen ตัว Caravelle อะครับ
อืมๆ
มันจะมีข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังใช่ไหมฮะ
อืม
ก็จะมีเบาะข้างหลังอีกเบาะยาวๆข้างหลังเบาะหนึ่ง
อืม
แล้วจังหวะนั้นน่ะที่ทุกคนงงกำลังงงว่าเอ้ยเป็นไรบอกผมบอกไม่ไหวแล้วเฮ้ยอยู่ไม่ได้ละ
อืม
แล้วก็เลยทุกคนก็เก็บข้าวเก็บของขึ้นมาโยนขึ้นรถอะไรปุ๊บ
ครับ
เสร็จปุ๊บอ่ะ คือจังหวะปิดประตูอ่ะมันเงียบ
อา
มันเงียบแล้วเราปิดประตูพร้อมกันหมดเลยอ่ะ
อา
แล้ววันนั้น นายผมเขานึกคึ้มอะไรไม่รู้เขาจะ เขาเอาวิทยุธานินอ่ะ
อา
คือวิทยุธานินเนี่ยถ้ามันจะเปิดเนี่ยต้องบิดใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่
อ่า ไอ้วิทยุธานินเนี่ยมันอยู่ข้างหลังบอกผมอีกทีนึง
อา
คือทุกคนน่ะปิดประตูเข้ามาปุ๊บแล้วจังหวะในรถมันเงียบอ่ะ
ครับ
อยู่ดีๆไอ้วิทยุธานินนั้นน่ะมันดังวิ่งขึ้นมา
เฮ้ยเออ
ผมบอกบอกเจ้าหมูบอกหมูไป
อาอา
เจ้าหมูออกรถปุ๊บเขาก็ด้วยความที่เขางงๆแต่จังหวะนั้นคือตกใจกันหมดทั้งรถนะฮะเขาบอกหมูไป
อาอา อา อา
ผมก็เอื้อมไปปิด เอื้อมเอื้อมข้างหลังนะครับไปปิดวิทยุธานินน่ะ
อืม
แจ๊คโอ้โหขนลุก
อา
ไอ้ภาพคือผมมองผ่านกระจกหลังไปอ่ะ
อา
มันจะเห็น
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะยืนยิ้มและโบกมือให้ผมอ่ะ
เฮ้ยโบกมือบ๊ายบายอย่างงี้เหรอ
ใช่พี่แจ๊ค
เฮ้ย
ผมแบบโอ้โหผมนี่ขาสั่นพับๆๆเลยแล้วก็
อาอา
ลงมาพอตั้งสติได้ปุ๊บ ก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟัง
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ พี่เอเขาบอกว่าแล้ว
เออเออ
คือตอนที่พี่เออาบน้ำจำได้ฮะที่พี่เออาบน้ำอ่ะ
ที่เขาบอกว่าอะไรมีอะไร
ใช่
เออ
คือครั้งแรกมีคนไปเคาะประตูห้องน้ำ
ครับ
เคาะเคาะเคาะก๊อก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 แล้วมีเสียงผู้หญิงอะพี่คะพี่คะ
อา อา
แล้วแกก็เลยตอบสวนออกมาว่าทำไมมีอะไรอะไรเงี้ย
อาอาอา
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เงียบไปอีก
อา
แล้วก็รอบสองอ่ะก๊อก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 
อา
พี่คะพี่คะอยู่เงี้ยฮะแล้วแกก็เลยแบบตกใจอ่ะมัน
อา
จริงๆเรื่องมันไม่ได้มันไม่ได้น่ากลัวนะเหมือนเขามาปลุกเราอ่ะแล้วแล้วผมมองนาฬิกาตอนที่ผมออกมา
อา อา
มันเป็นห้าทุ่มครึ่งพอดีอ่ะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวนะพี่เอเขาไม่ได้เอะใจอะไรเลยว่าผู้หญิงที่ไหนจะมาเคาะประตูเรียกวะ
คือเขาอ่ะคิดว่าคือคือด้วยลูกผู้ชายกันหมดเนาะเขาคิดว่าแบบเฮ้ยไอ้พวกนี้มันไป
เออเออ
จีบผู้หญิงที่ไหนมาวะอะไรประมาณนี้ฮะ
อา อาอาอา
แต่ออกมาไม่เจอเขาก็เขาก็ลืมไปเลยเพราะทุกคนน่ะเหนื่อยกันหมด
อา อา ครับ
อะไรประมาณนี้เขาก็เลยโอ้ยว่าแล้ว
เออ อืม
ก็เลย ผมก็เลยไม่ ด้วยความที่ต้องตีกลับรถตีรถกลับกรุงเทพเลยก็เลยไม่ได้กลับไปถามไถ่ว่ามันคืออะไร
ครับ อาอา
แต่ด้วยความที่ผมก็คิดในใจนะว่าพอกลับมาปุ๊บเออเขาก็คิดว่าเดี๋ยวเราคงตื่นไม่ทันกันนะ
ครับ
อ่าแต่ว่าโอ้โหไอ้ภาพที่
ตอนที่ตื่นขึ้นมาตอนนั้นประมาณประมาณกี่ทุ่ม
ประมาณคือขึ้นมาขึ้นรถมาปุ๊บเนี่ยหลังจากปิดวิทยุธานินแล้วก็
อืม อ่า
เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอ่ะแล้วผมก็กลับมานั่งอ่ะผมมองนาฬิกามันห้าทุ่มครึ่งพอดีนี่หว่า
อ่า อ่า อ
คือแบบเหมือนเขามาปลุกอ่ะ
ื ม
พี่แจ๊ค <laughs> จริงๆมันเป็นเรื่องสั้นนะ
เออ เอาจริงๆแบบว่า เอาจริงๆแบบว่าเขาไม่ต้องมาปลุกก็ได้ไง ถูกป่ะเดี๋ยวฉันตื่นเอง
ใช่ครับ
เออฉันรู้หน้าที่ฉันตื่นเองได้
โอ้ ใช่ครับ แต่แบบผมยังจำภาพที่เขายิ้มอ่ะเขาฉีกยิ้มแบบ
เออ ครับ
ยิ้มแบบ ยิ้มแห้งยิ้มแบบยิ้มหวานเลยแบบอืม
อืมอืม
แล้วโบกมือให้เราเหมือนแบบเออขอบคุณนะอะไรเงี้ยมามาปลุกแล้วนะอะไรเงี้ย
ครับ แต่ก็ถือว่าเขามาดีนะเขามาดีนะ
เขามา เข้ามาดีครับเข้ามาดี
เออแต่ไม่ต้องมาก็ได้ไง
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย นี่นี่คือเรื่องที่น่ากลัวน้อยที่สุดเหรอ
ก็เลย โอ้โห ใช่ครับใช่
โอ้โหเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าน่ากลัวแล้วเดี๋ยวนะหมายถึงว่าตัวของคุณบอลเนี่ยครับต้องทำงานแล้วก็
ครับ
เอ่อต้องไปพักตามต่างจังหวัดบ่อย
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วไม่ได้นอนโรงแรมเดียวกับนายอะไรอย่างนี้หรอก็ต้องแยกกันนอนอย่างนี้หรอ
อ๋อไอไอไฟนั้นนะครับ
อ่า
คือไฟนั้นนะเขาไปประชุมเขาประชุมยาวเลย
อ่า อ่า ครับ
ครับผมคือมาประชุมทั้งพักเลยครับ
อืม
ก็คือก็คือถ้าโรงแรมนั้นอ่ะมันเป็นโรงแรมห้าดาวถ้าเราไปเปิดนอนเนี่ยโอ้โหโดนหลายพันแน่นอน
อืม อ๋อผมนึกว่าทางนายเขาจัดการดูแลเรื่องของที่พงที่พักเราให้ด้วย
ฮะฮะ คือคือถ้าจะอยู่อ่ะก็อยู่ได้แต่ด้วยความที่ผมอ่ะสนิทกับสนิทกับแกคืออยู่กันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วไงครับ
อืม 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 อ่าอ่าอ่า
อันไหน save ได้ก็ save ช่วยกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม นี่ไง
เพราะว่า
ครับ
เงินเดือนคือเงินเดือนอ่ะเขาเขาก็ให้เราอยู่แล้วแล้วก็เขาก็
อืม
support เราทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่าเราก็เป็นห่วงเรื่องเรื่องโอ้โหค่าใช้จ่ายเขาเยอะอะไรประมาณนี้ฮะ
อืมอืมอืม
ก็เลยไปเลือกโรงแรมอ่ะถูกๆแล้วกันอะไรประมาณนี้ฮะ
นี่ไง
ก็เลยโอ้โห
เออเหมือนเป็นจุด จุดหนึ่งที่ทำให้เจอเรื่องพวกนี้ เห็นคุณบอลเกริ่นมาว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่จะค่อยๆไต่ระดับความน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆกับ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
งานเกี่ยวข้องกับงานที่เราไปทำทุกที่เลยป่ะ
อ๋อพอหลังหลังจากนั้นอ่ะอีกไม่กี่เดือนผมว่าลาออกแล้วแต่เรื่องที่ที่มันน่ากลัวจริงๆอ่ะมันจะมีอยู่
อ่า อ่า อ่า
ประมาณสองสามเรื่อง
อ่า
ที่แบบว่าหนักๆเลยครับอ่าถึงกับเป็นไข้เลยก็เนี่ยมีอีกเรื่องนึงอาจจะเป็นข้างหน้าฮะ
เอา โอเคโอเคเพราะฉะนั้นคุณบอลสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาที่ทีมงานรอฟังเลยนะ
ได้ครับได้ครับได้
เออนะครับครั้งนี้ถือว่าเรามาทำความรู้จักกันก่อนก็แล้วกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะโอ้โอเคนี่ขนาดตื่นเต้นนะ
ครับผิดพลาดประการใดต้อง <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไม่เลยไม่เลยถือว่า
อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่
เฮ้ยน่ากลัวโอเคเลยแหละ สำหรับเรื่องนี้
<laughs> ครับผม
ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็ครั้งหน้าสะดวกเมื่อไหร่ติดต่อมาที่ทีมงานได้เลยนะครับ
ได้ครับ ได้ครับพี่แจ๊คครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลยครับคุณบอล
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android